ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมครับแอดแคะนะครับ ก็นี่นะครับ วิธีการทำสีนะครับ อันนี้สีเอ่อสามล้อนะครับผมสามล้อแชมป์ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็ไม่อยากได้สีแดงนะครับ อยากได้สีน้ำเงินทำไมไม่ซื้อสีน้ำเงิน ซื้อสีแดงมาแล้วนะครับเออใช้สีแดงก็มาพ่นเป็นสีน้ำเงินกันแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็มา DIY นะครับ ให้กับน้องๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ ได้ดูกันนะครับว่าวิธีการ พ่นสีนะครับ มันไม่ได้ยากเย็นมโหฬารนะครับนี่ครับ วิธีการอันนี้ที่แค่ขัดให้ดูนะครับ นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ งานนะครับเอ่อสีสีเดิมนะครับ พี่นุ้ยดูแตกเละ เละเทะเลยนะครับ ก็ไม่สวยแล้วนะครับก็ ก็เป็น อะไรที่ไม่งดงามอร่ามแท้นะครับ ก็เราก็จะต้องทำการขัดนะครับ ขัดนะครับ
ใช้กระดาษทรายเบอร์อะไร
โดยโดยการใช้กระดาษทรายนี่ครับ เบอร์ศูนย์ นะครับ ของ ที โอ เอ ละเอียดโคตร นะครับ เบอร์ศูนย์นะครับ ก็
ทำไมถึงไม่ใช้ที่มันเป็นเบอร์หยาบอ่ะ
ก็ ใช้เบอร์หยาบมันก็จะเนี่ยเวลาถูอย่างเงี้ยมันจะลายนะครับ มันจะลาย
อ๋อมันจะเข้าเนื้อ
ใช่ มันจะเข้าเนื้อ มันจะฝังลึกนะครับ ก็ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ธรรมดานะครับเขาจะใช้กระดาษทรายน้ำนะครับแต่ อันนี้แค่มีกระดาษทราย กระดาษทรายขัดไม้ขัดเหล็กนะครับก็เอามาเลยนะครับ ไม่ต้องขัดน้ำแล้ว ขัดบกเลย นะครับ ขัดขัดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ให้ให้ไม่จำเป็นนะครับ บางคนไม่รู้นะครับว่าต้องขัดออกหมดไหมนะครับ นี่ไม่ต้องหมดนะครับนี่แค่นี้เลยนะครับ แค่นี้ใช้ได้เลยนะครับ อันที่เลื่อมๆนะครับ ที่เลื่อมๆมันๆนะครับ เราถูให้หายเลื่อมแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าที่เลื่อมเนี่ยมันเป็นชะแลกที่เขาเคลือบมานะครับ ก็วิธีการนะครับ ขัดแค่นี้นะครับ แล้วก็เเช็ดฝุ่นให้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 เอี่ยมนะครับ แล้วก็ไปพ่นเลยนะ ก็อันนี้นะครับ พี่แคะนะครับ ก็จะไปพ่นให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ไป ก็นี่นะครับ มาถึงขั้นตอนการพ่นนะครับ ก็บางคนก็ถามว่าพี่แคะไม่รองพื้นก่อนเหรอนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เอาสี ตัวนี้เลยนะครับรองพื้นนะครับ วิธีการรองพื้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ พ่น เอ่อสีพวกนี้นะครับ ต้องเขย่าไปพ่นไปนะครับนี่ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะใช้รองพื้นก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าลมมันพัดไปทางโน้นนะครับ มันพัดไปทางโน้น เราก็จะพ่นแบบนี้นะครับ ให้มัน ให้ให้ลมมันพาสีไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้นะครับ อย่าลืมว่าเรารองพื้นนะครับ รองพื้นให้ทั่วก่อนนะครับ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ พี่นุ้ยดูครั้งนี้ นะครับ ตัวล่างนี่นะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะครับ จะเห็นว่า เออพี่แคะ พี่แคะที่ที่พี่แคะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเอ่อตอนเราขัดข้างล่างนะครับ ว่าที่มันเป็นเลื่อมๆนะครับ ขัดให้มันหายเลื่อมแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับนี่ครับ วิธีการรองพื้นนะครับ รองให้ทั่วแค่นั้นเองนะครับ นะครับ
ข้างนี้หน่อยนึง
เดี๋ยวนะ นี่ครับ วิธีการจับต้องจับดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับว่า เราจับโดนชิ้นงานหรือเปล่านะครับ อย่าให้โดนชิ้นงานนะครับ
พยายามจับให้มันโดนข้างใน
ใช่โดนข้างในข้างใต้นะครับ เห็นผมจับนะครับ ผมจับข้างในนะครับ ผมไม่ได้จับข้างนอก นี่ครับ แค่นี้นะครับรองพื้นนะครับรองพื้นรอบแรกนะครับอ่ะพี่นุ้ยดูที่งานให้หน่อย นะครับรองพื้นรอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซ้ำนะครับ
ก็ยังมีสีด่างบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันยังเป็นรองพื้นสีมันยังไม่เสมอกันยังไม่สนิท
ใช่ครับ อ๋อนี่นะครับ เราทิ้งไว้นะครับ ทิ้งทิ้งไว้ปล่อยให้แห้งนั่นเองนะครับ ก็วิธีการนะครับก็เราจะพ่นรอบสองเลยแล้วกันนะครับ ก็จริงๆนะครับ ชิ้นงานนะครับ ก็จะ บางทีอาจจะมีขี้ฝุ่นมีอะไรนะครับ เราก็เอามือลูบๆสักหน่อยนึงนะครับ นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับพ่นเลย นะครับ เที่ยวสองนะครับ เที่ยวสองนะครับ จะเห็นว่า แอดแคะนะครับ พ่น พ่นตามยาวนะครับ นี่ครับพ่นตามยาวนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าเลยนะครับ สีอันนี้นะครับเขย่าไปพ่นไป พ่นไปแล้วก็เขย่าไปนะครับ นี่ครับ จังหวะปล่อยนะครับเอ่อเวลาลากนะครับ กดฟืด เวลาลากกลับกดฟืดนะครับ ไม่ได้กดยาวนะครับ ถ้ากดยาวนะครับ มันก็จะ เอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อที่เขาอัดแก๊สไว้ข้างในนะครับ ที่เขาอัดไว้แล้วลมอ่ะ มันก็จะหมดนะครับ มันก็จะเราจะไม่มีลมฉีดนะครับ เอ่อถ้ากดยาวนะครับ มันจะ เหมือนมันจะมีสีอยู่ แต่ไม่มีลมออกมาแล้วนะครับ ก็ได้สีที่อยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็พ่นย้อนกลับ นี่นะครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้นะครับ รอบสองนะครับ แล้วแต่เรานะครับน่าแต่ แอดแคะจะพ่นนะครับสามเที่ยวแล้วกันนะครับ สามเที่ยวนะครับ ก็อันนี้นะครับ จะ ต้องพ่นอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่ครับมาดูอันนี้นะครับ เวลาพ่นนะครับ รอบที่สามนะครับ รอบสองนะครับ ไม่ต้องตากแดดนะครับ รอบสามนะครับ ต้องตากแดดนะครับ แบบนี้นะครับ นี่สามเที่ยวแล้วนะครับ ก็ตากแดดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับ หน้ากากแอดแคะ นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สวยงามนะครับ ก็ถ้านะครับคลิป ใครเห็นนะครับ น้องๆหนูๆเอ่อวัยรุ่นหรือว่าวัยกำลังอ้อๆนะครับ ว่าเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ